นะฮะหนึ่งในดวงใจนะครับ ก็เจอตัวจริงแล้วครับ น้องอะไรนะ
ชื่อแนทค่ะ
น้องแนทอ้าวไม่ใช่นัทอ่ะ
ค่ะ ไม่ใช่ชื่อแนท
อ้าวเหรอพี่เรียกแต่นัทนัทอะชื่อแนทใช่ไหมฮะ
ชื่อแนท ใช่ค่ะ
ทำงานอะไรนะ
เป็นดับแมนค่ะ
เป็นเขียนแบบ
ใช่
นะฮะสวยมากครับท่านผู้ชมเป็นคนจังหวัดไหนนะ
เป็นคนบุรีรัมย์ค่ะ
บุรีรัมย์นะฮะหน้าตาดี วันนี้มาถอดแก้มเพราะมีเหตุจำเป็นต้องไปนะฮะ
ใช่
ต้องต้องต้องถอดออก เพราะว่าต้องต้องไปตรวจร่างกายเอ็กซเรย์นะฮะก็เลยก่อนกำหนดใช่ไหม
ใช่
ก่อนกำหนดฮะ ใส่ประมาณกี่วันอ่ะ
ยี่สิบห้าวันค่ะ
ยี่สิบห้าวันนะเคยมีเคยอักเสบฝั่งนี้ แล้วก็แต่เธอชอบมากอ่ะเธอบอกพี่แจ็คหนูไม่อยากถอดเลยจริงๆไม่อยากถอดใช่ไหม
ใช่ไม่อยาก
นะอืมเสียดายนะเพราะว่าเธอหน้าสวยมากพี่กล่าวว่าคือในใจนะลึกๆว่าเธอต้องเป็นรักยิ้มอย่างสวยงามเข้าใจไหม
ค่ะ
นะเพราะว่าพี่คาดหวังไว้อย่างยิ่งพร้อมยังแนท
พร้อมค่ะ
พร้อมนะโอเคนะฮะอ้าวนะตามเธอมาครับสาวสวยน้องแนทฮะถอดแก้มใส่มาแค่ยี่สิบกว่าวันจะเป็นมากน้อยแค่ไหนต้องดูเธอตามเธอมาครับนะ
มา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  มา
ครับเราก็พร้อมแล้วฮะ
มา มามา
สู้
มามา มามา มามามา
โอเคครับนะฮะ สาวสวยบุรีรัมย์ น่ารักมากฮะน่ารักมากทีเดียว
นี่คืออายแจ็คเดอ
นะครับ ก็
มือถือเข็มคอยเจาะหู
ถอดนะฮะครับพี่แจ็คถอดครับ
ถ้ามีโอกาสก็มาแวะดูไอ้แจ็คโดซัน
ก็ใช้เวลาไม่นานนะกับการถอดนะครับ
หน้าตาบ่ทันสมัยแต่ใจไอ้หากบ่อัน
ต้องฉีกออกมา
ยืนเจาะหูทุกวัน
ร้อนละ
หน้ามันเหนื่อยหนักบ่ได้เศร้า มีคนดูเป็นล้านเพราะ
วันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะ ฟรีทุกอย่าง
นั่นคือกำลังใจ อยากให้เม่นอยากให้
ทำงานอยู่แถวไหนนะ
อยู่นนท์ค่ะใช้งาน
กดไลค์บอกฮักคือเก่า
ใช่งานพักที่โน่นด้วยไกลด้วย
ทำงานด้วยใจ
ตอนนี้ยังโสด
หักแท้แก้
หัวใจโคตรว่างเลย
ไขให้สวยให้หล่อเหลา
ว่างจนเหงาละ
ราคาถูกย่อมเยาเจาะมือเบาแล้วสวยจริงแท้ อยากสิฮู้ที่อยู่ ของอายบ่นอน้องลา
สวยฮะเธอดูแลได้ดีครับนะแล้วก็ที่สำคัญคือ
ตลาดฮอตฮิตติดตา
อ่าดูแล้วไม่อักเสบนะ
มานานหลายปี มีของขายมากมายอยู่ไกลกันพอสำนี
แต่ดูว่าเป็น
เบอร์โทรสิบอกอีกที หากมีโอกาสแวะมา
ก็อย่างน้อยๆเธอก็มีรักยิ้ม
อยากสิขอบคุณเด้อมือถือเข็มคอยรับใช้
เออเราใส่เบอร์สิบสี่เนาะใช่ไหม
เจาะหูฟังเน็ตขยายก็ได้คือเก่า
นะฮะ พี่ก็จะใส่เบอร์สิบสี่ครับ แล้วก็
ที่อยู่คือเจเจกรีนได้ยินใช่ไหมพวกเรา ยังรับใส่
อันนี้คือถอดแล้วแต่ว่าเดี๋ยวมีทำอีกขั้นตอนหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราจะถ่ายทำอีกขั้นตอนนะฮะแต่ตอนนี้เดี๋ยวให้เธอดูก่อนนะครับนะ
คือเก่าเจาะเบาๆเจาะด้วยหัวใจ
พร้อมจะดูหรือยัง ยิ้มสิ คิดว่าเป็นไหม คิดคิดว่าเป็นไหม นะฮะคิดว่าเป็นไหมล่ะโอเคนะฮะ ก็ได้รักยิ้มครับยิ้มยิ้มให้กับกระจกเลยยกกระจกมาดูครับนะฮะ
อยากสิฮู
ยิ้มเลยครับนะฮะโอ้เค
ที่อยู
อ่าก็เป็น่ลึกนะและเป็นอ่าหลุมเดียวเลยฮะสวยงามมากครับนะฮะ
ของอายบ่น้อน้องลา ตลาดฮอตฮิตติดตา
บอกได้เลยว่าสวยกับหน้าตาเธอฮะเหมาะจริงๆนะครับกับเธอคนนี้นะน้องแนทครับนะแล้วก็
มานานหลายปี มีของขายมากมาย
ไม่
อยู่ใกล้กันพอสำนี เบอร์โทรสิบอกอีกที หากมีโอกาสแวะมา
ถ้าเป็นแบบนี้พอใจไหมพอใจนะฮะก็คือ
อยากสิขอบคุณเด้
มีรักยิ้มไหนลองยิ้มแบบเต็มๆดิ
อ มือถือเข้มคอยรับใช้
อ่าโอเคฮะสวยมากครับนะโอเค
เจาะหูฟังมุกขยายก็ได้คือเก่า
โสดครับท่านผู้ชมนะฮะหนุ่มๆคนไหนทักมาพี่แจ็คมีเบอร์แล้วก็มีไลน์เธอด้วยครับนะทักมาครับนะ
ที่อยู่ก็เจ เจกรีน
ก็เสร็จสิ้นแล้วฮะกับสาวน้อยหน้าสวยคนนี้ครับสาวบุรีรัมย์นะฮะ
ได้ยินใช่ไหมพวกเรา ยังรับใส่
ยิ้มครับนะฮะอยากจะให้เธอยิ้มนานๆ
คือเก่า เจาะเบาๆเจาะด้วยหัวใจ
สักประมาณสักสองปีได้ไหมยิ้มให้พี่แจ็คดูดิฮะครับโอเค
ยังคอยรับใส่
โอเคครับสวย
คือเก่าเจาะกันเบาๆเจาะ
นะฮะเราตัดหน้าเนียนแล้วตอนนี้ถอดออกมาก็จะคือเมื่อกี้ตัดหน้าเนียนให้ก็เหลือจะเป็นแดงๆนิดหนึ่งใช่ไหม
ด้วยหัว ใจ
แต่ว่าเจ็บไหมตอนตัดหน้าเนียน ไม่เจ็บนะฮะครับนะโอเค
มามา
ก็ดีใจด้วยนะนะครับที่มีรักยิ้มนะฮะ
มามา มามา
ที่สำคัญคือถูกใจเธอก็แล้วกันใช่ไหมโอเคครับนะฮะ
มามา มามา
ขอบคุณมากครับน้องแนทฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ
มามา มามามา